นะถ้าฉันแบบ วุ่นวายขายปลาช่อนกับขนตาอยู่อะ นี่คือครั้งแรกที่แบบ ลองติดแบบที่มีกาวในตัวดูแล้วมันเลิศว่ะ มันชีวิตมันง่ายเลยอะ มันรวดเร็วเลยติดสามช่อวันเนี้ย สวยอยู่ปะ หรือยังไง มันได้อยู่ไหมหรือมันไม่ได้ ฉันว่าสวยนะ ชอบคอนแทคสีนี้ด้วยแต่ว่า โอเลนน่ะ โอเลนมันแพงอยู่เด้อไหมล่ะ ที่ฝางฝนก็หยุดตกแล้วค่ะ แต่ติดอันนี้มันต้องเหมือนแบบ เธอต้องแอบมีขนตาจริงเนาะ คอนแทคเลนส์เป็นไง คอนแทคเลนส์เป็นไง มันดูนัวๆเนาะ มันดูนัว ไม่จ้ะ ไม่จ้ะ สวยเออ เดี๋ยวซื้อเพิ่มดีกว่า สวยจริงใช่ไหม ไม่จกตา สวยตะโกน สวยบอกเลยว่าสวยจ้าคุณแม่ นี่เนาะ เดี๋ยวซื้อเพิ่มดีกว่า ใช่ไหมอันนี้นะ เอาคอนแทคอันนี้ไหม สวยไหม ถ้าสวยเดี๋ยวไปต่อ พี่ว่าไงจ๊ะ สตองปิดรายการไปแล้ว พี่ฮนง ไม่ใช่ขนตาแม่เหล็กแม่ที่เป็นเป็นขนตาช่อๆอ่ะ สีนี้เหรอพี่โสภา สี French French อะไร ลาเวนเดอร์ มันคืออมม่วงนิดๆ แต่พอเราใส่ที่มันอมม่วงหน่อย ตาเรามันจะเทาตะโกนเลยแม่ French Lavender ของโอเลน เธอ แม่ปู โปรหน่อยมีโปร แต่รอพ่อก่อนเนอะ ส่งในระหว่างนี้ก็ส่งกุหลาบไปก่อนไหมล่ะ
ใช่ไม่มีสายฟ้าแลบเลย
อืม ว่าจะซื้อขนตาล่างมาลองติดด้วย แต่ฉันน่ะไม่ค่อยมีขนตาล่างอยู่แล้ว ฉันกลัวถ้าเกิดฉันติดขนตาล่างอะ ขนตาน่าจะหลุดไหม จะได้สวยเหมือนแม่ อุ๊ยขอบคุณค่ะ พ่อขอมาสคาร่าหน่อยดิ
มาสคาร่าอยู่ไหนจ๊ะ
อยู่ข้างบนที่เป็นของ Maybelline หัวสีชมพูลายเสือ ขอบคุณมากครับ สีนี้เนาะ มัน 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 มันคนส่งผม ผมส่งของไหม มันเข้ากับยายแพทไหม แดงครึ่งช้อนชมพูครึ่งช้อนยังไม่มา โปรน่ะมีอยู่แล้ว เพราะว่ามัน payday payday แต่ว่ารอก่อนนะจ๊ะ คนทำตะกร้าไม่อยู่นะจ๊ะ สวัสดีทุกคนเลย จะสิบเอ็ดโมงแล้ว เธอ เอื้อย เอื้อยก็คือรอกินข้าว แต่เอื้อยตอนนี้ยังไม่หิว ยังไม่ได้เวลา เอื้อยอยากกินสักสิบเอ็ดโมงอะ มันอีกยี่สิบนาที รอไปด้วยกันได้ไหมล่ะ มันเข้ากับแม่ ครีมทาตัว เดี๋ยวแพททำมาให้ใหม่ กำลังขึ้นสูตรอยู่แม่รอแป๊บหนึ่ง รอขึ้นสูตรแป๊บเดียวครีมทาตัวเนาะแม่เนาะ อ๋อ อันนี้ใช่ไหม มันดูเข้ากับฉันไหม มันดูเข้ากับฉันใช่ไหมจ๊ะ วันๆนะ ฉันเสียตังค์กับคอนแทคเลนส์เยอะที่สุดเธอจริง สวยมาก นี่ไง เป็นไหม แพทอยากรู้มีใครเป็นไหมสาวๆอ่ะ แบบเราจะเสียตังค์กับคอนแทคเลนส์เยอะสุดอะไรอย่างเงี้ย คือเคยแบบบางทีอ่ะเขาใส่เขาสวย แต่เราซื้ออ่ะ เราไม่สวย งงปะ เออ ติดตามตั้งแต่อยู่อนุบาล อืม อนุบาลเราดู ดูหนังดูละครกันแล้วเหรอ วันนี้เจอพี่อเล็กซ์ธีรเดชด้วย ชอบละครเขามากเลยอะ สายรักสายเลือดเขามาโปรโมทละครในรายการอะ ยังคุยกับพี่อเล็กเลย พี่อเล็กบอกว่า แหมถ้าแต่ก่อนนะ เขาให้พี่แพทเป็นตัวเอง คงตลกกว่านี้ <chuckles> แต่ก่อนนะนางเอกต้องเรียบร้อยอย่างนี้ไหม นางเอกต้องเรียบร้อยอะไรเงี้ย พี่แพทติดขนตาที่มันมีกาวในตัวเธอ เดี๋ยวฉันให้คุณพีหยิบมาให้ดูนะ ให้เขาไปรื้อมาให้อยู่ตอนนี้เขาไปรื้อมาสคาร่าอยู่ยังไม่รู้อยู่ไหนเลย ผิวขาวใสแม่ตะกร้าไหน แม่เดี๋ยวหนูยังไม่ได้ปักตะกร้าแม่รอก่อนเด้อ เด้อค่ะเด้อ อืม ขนตาสวยอะเธอทำไงดีอะ ฉันมีคลังแสงขนตาคือล่าสุดยายพีบ่นเรื่องคลังแสงขนตาฉันแล้วรู้ยัง รู้ยัง นางบอกว่า ขนตาคือมันจะถมตัวเองแล้ว แล้วไม่หยุดด้วย ปัญหาคือขนตาจะถมตัวเองใช่ แต่หยุดซื้อกี่โมงคือประเด็นน่ะ คือยายแพทไม่หยุดซื้อด้วยไง คอลลาเจนเซตหนึ่งสามสิบวันกินวันละครั้งนะ ซื้อไปแล้วยัง สามร้อยสามสิบซื้อยัง สามร้อยสามสิบซื้อยัง เธอ แต่ตอนเนี้ย คือฉันน่ะบอกคุณพีว่า พีพี่ คุณพี คุณพีพาคุณพีหยิบมาสคาร่าให้หน่อย หายไปสามสิบนาทีแล้วเธอรู้ยัง หายไปสามสิบนาทีแล้วยังไม่เจอคุณพีเลย เลยไม่แน่ใจว่า อืม เขาไปหาขนตาที่ไหนวะ <chuckles> เขาไปหาขนตาที่ไหนอะ <chuckles> เขาไปหาขนตาที่ไหนอะไหนเล่าสิ ยังไม่ลงมาเลย เขาไปหาขนตาที่ไหนอะ <chuckles> ไปปัดเองแน่เลย ชัวร์ เดี๋ยวนี้น่ากลัวเหมือนกันนะ เธอเดี๋ยวนี้ฉันแต่งตัวลงมา ฉันต้องแบบ ฉันต้องรีบวิ่งออกจากบ้านเธอรู้ปะ เวลาไปทำงานตอนเช้าอะ เพราะมันจะมีผู้ มีคนอยู่คนหนึ่งที่ชอบแต่งตัวตามฉันที่สุด มันจะมีอยู่คนหนึ่งที่ชอบแต่งตัวตามฉันที่สุด งง เข้าใจปะ มีอยู่คนหนึ่งที่ชอบแต่งตัวตามฉันที่สุด ฉันต้องวิ่งออกจากบ้านอะ จนตอนนี้ยังไม่ สวยรอลูกสาว อุ๊ย ยังไม่มาเลยแม่ เราอะต้องทำใจให้สงบ คุยกับคุณพีแล้วว่า เอะอะจะจับกูแบบตรวจฉี่ตลอดไม่ได้นะพ่อ อะไรอย่างเงี้ย คือนางก็ลุ้นไง ฉันก็บอกว่า เฮ้ยพ่ออย่าลุ้นเยอะ ลุ้นเยอะเดี๋ยวน้องไม่มา อย่าอะไรอะ หมอก็บอกว่าบางทีตั้งใจมากมันก็ไม่นั่น ก็คิดซะว่าถ้ามาก็ดีไม่มาก็ลองใหม่ อะไรอย่างเงี้ย ฉันก็บอกว่าเธอไม่ต้องแบบไปซีเรียสมาก เพราะว่า เธอเข้าใจปะ หมอยังบอก
มันไม่ลายเสือนี่
เออ ไม่ลายเสือลายอะไรอะ
มันมีสีชมพูอ่ะ
อืม
แต่มันไม่เห็นมีลายเสือเลย
ไม่มีเหรอ
เนี่ยอันนี้ไม่ใช่ใช่ไหม
มันไม่ใช่ค่ะ อันนี้สีก็ไม่ได้ด้วย มันเป็นสีน้ำตาล
อยู่ตรงไหนอยู่อยู่บนโซฟาเหรอ
อยู่ในกระป๋องแต่งหน้าแม่ พ่อหยิบขนตาที่อยู่ในถุงมหึมาแม่หน่อยดิ
บอก
ไปหาตั้งนาน เมเบอร์ แต่นางหยิบถูกนะ นางหยิบเมเบอร์มานะ แต่อันเนี้ยฉันไว้ใช้ปัดคิ้ว ฉันเอาไว้ใช้ปัดคิ้ว
ขนตาเหรอ
เออ เป็น มีหาดีๆ อ่า ไม่ใช่ เกือบละ เกือบละ แม่ผมร่วงหนักมาก แนะนำ เอ้ย ตะ ตะกร้าผมร่วงไม่มีใช่ไหมพ่อ
อันนี้ไม่มีครับ
ไม่มีไบโอตินกับซิงค์แม่หมดแป๊บนึง
อันนี้เหรอ
ใช่เก่งมากมา
ไปหาในแก้วก่อน
เนี่ย ตอนนี้ฉันใช้ยี่ห้อนี้อยู่อ่ะ
เอานะ อันนั้นคืนมา
เนี่ย เนี่ยที่ติดอยู่คืออันเนี้ย อันนี้ยังไม่ได้แกะเลย ซื้อตุนเอาไว้
ไปกระป๋อง
เนี่ย เนี่ย คืออันนี้เธอชอบไหม เนี่ย ที่ติดอยู่ตอนนี้คืออันนี้เลย มันอะไรวะ ชื่อ มัน <laughs> เอ่อ ชื่อรุ่นอะไรไม่ ไม่ ไม่มีหรอ ไม่มีชื่อรุ่นบอกอ่ะ หาให้แล้วนะเนี่ย ไม่มีอ่ะ <laughs> พี่เจี๊ยบ ฉันต้องการไอติมสี่สิบอัน เนี่ยมีกาวในตัว ใช่
ลายเสือ
นี่ ฉันต้องการไอติมสี่สิบอัน ขอบคุณค่ะไอติม ทำไมเราต้องทำตาแบบนี้ด้วยวะ อันเนี้ย มันเป็นหัวแบบเนี้ยเธอ ฉันชอบนะ เอามา มาเกี่ยวขนตาล่างพี่ ทำไมต้องทำหน้าอย่างนี้วะ ถ้าเราลองทำหน้าปกติแล้วลองปัดดู
มันต้องอ้าปากหวอไม่ใช่เหรอ
มันไม่ได้อ่ะ
มันต้องอ้าปาก เนี่ยอ้าปาก
เออ
ต้องอ้าปาก
โอเค โอเคไหมสวยละ จบ จบเนาะ อ่ะพ่อ ไว้ในกระเป๋าแม่เนี่ย สวยแล้วแม่ นั่นพ่อรู้เห็นไหม เห็นไหม
อ้าปากหวอ
ไอติมได้เจ็ดอันเองอะ ขอไอติมอีก มาสคาร่าของ Maybelline แม่ เมเบอร์ โอ้ยยายพี ขอบคุณนะ สวัสดีค่ะ พี่สุชิน มาสคาร่าของ Maybelline แม่ แต่เป็นรุ่นที่แบบ เป็นหัวแบบนี้ฉันชอบ เนี่ย เป็นซี่ๆอ่ะ มันดูแบบ มันดูเกลี่ยดีเนาะ เนาะ ส่วนขนตาพ่อไปเก็บละ เป็นกาวในตัวพ่อ ดัดขนตาตัวเองแล้วซ้อนข้างในจะเนียนกว่าแบบนี้ นี่ นางอยู่ข้างใน ไอศครีมโคนแปดอันเอง ขออีก ขออีก หนูแค่อยากได้สี่สิบอันเองอะ
สี่สิบแอคเคาท์
สี่สิบอันจากสี่สิบ account แม่ บางคนส่งเยอะทำไมไม่ขึ้น คือ account ใหม่ๆนะพี่ตุ๊กตาที่เพิ่งเข้ามาอะไรเงี้ย ไม่มีแล้วใช่ป่ะ แพทซื้อมานานแล้วเหมือนกัน แต่แต่แพทซื้อที่ไทยนะ รุ่นเนี้ย Maybelline รุ่นเนี้ยมันนำเข้ามาแล้ว มันมันกลับมาทำใหม่แม่ ลองไปดูที่ shelf เมเบอร์ เปิดโปรคอลลาเจนสามสามศูนย์แม่ สามสามศูนย์ แต่ว่าจะเป็นสามสามศูนย์ที่ได้วิตซีด้วยนะโอ้ยแม่ปูขอบคุณครับ ขาดอีกสามสิบอันนะ ไอติมสามสิบอันนะคุณแม่ พี่โอ๊ตจีขอบคุณครับ อุ้ยขอบคุณมากเลย ขอบคุณมากเลย แชร์ไปให้เพื่อนมาส่งเร็ว โอ้ยพี่โอ๊ตจีขอบคุณครับ
อืม
แม่แพทสวยขอบคุณมาก เออไอติม ไอติม ไอติม
หนึ่งมีสิบห้า
ไอติม ไอติม พี่อิง พี่บุ๋มบิ๋ม พี่เมเมลอน พี่ใบเฟิร์น <laughs> โอ้ยแม่ไอ้ล่าสุดไอติม ช่วยผมร่วง เดี๋ยวเติมให้นะพี่มะตูม พี่เปิ้ลแอปเปิ้ล ขาดอีกยี่สิบดอกนะ แม่ค่ะ โอ้ยสอนหนุ้ยขอบคุณครับ พี่หน่องขอบคุณค่ะพี่เฟิร์น หาหมอสิวโรงพยาบาลไหน โรงพยาบาล อันนี้ไม่ได้สปอนเซอร์อะ หนึ่ง คือถ้าเธออะงบน้อย หมอเก่ง สถาบันผิวหนังราชวิถี โอเคนะ ถ้าเธองบน้อย
ใช่
หมอเก่ง ระดับอาจารย์ ไปสถาบันผิวหนัง นั่นก็จะเป็นที่ที่ฉันใช้แป้งน้ำเขา กับอีกที่หนึ่ง อันนี้ไม่ได้ตังค์จากเขานะ เสียตังค์ให้เขาตลอด คือโรงพยาบาลผิวหนังอโศก มีระดับอาจารย์ที่แพทย์หาอยู่ เลยจ้ะ สองท่าน หา หาหมอสิวทุกวันจ้า แล้วก็อีกที่หนึ่งคือ Beauty Viva Clinic กับหมอน้ำผึ้ง อันนี้คือไลน์หาเขาทุกวันเหมือนกัน
ใช่
ก็คือเป็นหมอผิวหนังเหมือนกันจ้า พ่อนั่งอยู่นี่เลย อันนี้คือแพ้ง่ายมาก นี่เพิ่งจะหาย หมอบอกไม่รู้แพ้อะไร ไม่รู้แพ้อะไรเหมือนกัน
มันสองโซ
พี่ซูหนูขอน้ำเขียวด้วยนะ ที่พ่อปั่นให้อ่ะ
โอเคจ้ะ น้ำเขียวเหรอ
อืม
น้ำเขียว
น้ำผักน้ำแดง
น้ำผักน้ำแดง
เออ น้ำผักอ่ะ
น้ำแดง
น้ำแดงน้ำแดง
อันนี้ของใครอ่ะ
ของน้ำประภา
อ๋อ ของนภาค่ะ
ใช่เหรอ
มันชื่อฉันน่ะเนาะ
ได้ คือช้าง
จะไม่ใช่ก็ไม่ได้อ่ะเนาะ
เสื้อผ้าอะไรอะ
อย่าบ่นได้ไหมอ่ะ ผัวบ่นเรื่องเสื้อผ้า
มีมีดอกไม้ด้วย
กองเป็นภูเขา
เสียใจอ่ะ
แม่
เสียใจผัวบ่นเรื่องเสื้อผ้า
กองเป็นภูเขาแล้ว
<laughs> ตรวจเช็คเสื้อผ้าเว้ย คุณพีเขาตรวจเช็คเสื้อผ้า
นี่พ่อ
ขาดอีกยี่สิบกว่ายี่สิบกว่าค่ะ
ไม่โป๊ไม่โป๊
ตัวนั้นได้
ยี่สิบกว่าดอก
ไม่โป๊
สิวเอยผื่นเอย แม่ทำไมเรา คนที่เป็นสิวเป็นผื่นอะ
ตัวนี้
เราคุยกันเรามองหน้ากันเราจะเข้าใจเนาะ
ตัวนี้ได้ ไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วไม่ได้แล้วนี่มันชุดเจนนี่แล้ว
อ่ะ พ่อบอกว่าตอนแรกได้
ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้นี่มันชุดเหมือนเจนนี่
อ่า
ซื้อมาแล้วค่ะ
แล้ว พัก
ล่าสุดฉันซื้อชุดแบบพี่เจนนี่มา นี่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 
พ่อ
พักพักพัก
แต่ว่าไม่แต่แต่ว่าแต่ว่าราคาถูกกว่าครึ่งนึงนะ
แม่อันนี้สุกลัวหาย มีนี่พ่อ มีเขามีโผ
ราคาถูกกว่าครึ่งนึง คุณภาพถูกกว่าครึ่งนึง
นี่ พ่อดูไหม
นี่
พักเลยแม่
ชุดพี่เจนนี่ปะ
เอาไปโยนทิ้ง
ชุดคล้ายๆพี่เจนนี่แล้วกัน เดี๋ยวชุดพี่เจนนี่เพราะของพี่เจนนี่ชุดละหมื่น
พ่อดู พ่อดู
นี่
อันนั้นอะไรอ่ะใส่อะไรอ่ะ
มีใส่ของเขา
ใช่กับอะไรอันนั้นอะ
นี่แหละ
ใส่อะไรอ่ะ
เออ ไม่รู้ว่าเดี๋ยวไปดูออเดอร์ก่อน
อืม
ชุดคล้ายพี่เจนนี่เธอฉันกดใน TikTok จ้ะ
เอาไปทิ้งจ้ะ
โอเค
คอนแทคเลนส์แบรนด์โอเลน
ทิ้ง
เอ
สีนี้นัวจริง เดี๋ยวสั่งเพิ่มแล้ว
ปิดเสขาวนี่ปิดเสขาว
แต่ว่ามันไม่มีขอบนะ
แม่
แต่คือมันไม่มีขอบนะ ต้องบอกก่อนว่า ถ้าใครที่เป็นคนแบบไม่ได้ชอบความนัว
เดี๋ยวกลัวเพื่อนใส่เข้าไปใหม่
ชอบให้มีขอบตัวนี้มันจะไม่ได้ ตัวนี้มันจะนัวไปเลย เห็นปะ
เควินของยาย
เข้าใจปะ
สวัสดีครับคุณยาย
เควิน <laughs> มึงชื่อเควินเหรอพ่อ
Handsome all the time ครับ Smart forever หล่อ
อ๋อ
all the time ครับ
เราอัพเดทไทม์
กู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 แคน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 
พ่อ
ไมเคิลไม่อยู่แล้วนะ
พ่อ
โอ้พักตัวนี้ทิ้งครับ
นี่น่ารัก
สั่งมาทิ้งครับ
ไหนมันจะทิ้งทำไม นี่เธอน่ารักจะตายเธอดูสิ
น่ารัก เดี๋ยวแม่ใส่ให้ดูพ่อ
ทิ้งครับ
นี่
พ่ออย่าเพิ่งทิ้ง
นี่เธอ
เดี๋ยวเสียดาย
นี่
ทิ้งครับ
กางเกง ขาไม่ได้สั้นมาก
กางเกง สั้นมากครับทิ้งครับ
น่ารัก
น่ารักไหม
น่ารักพ่อ
ทิ้งครับ
นี่ฉันสั่งร้านหนึ่ง ฉันสั่งประจำ
น้องลูกพีตอบ โอเค
ฉันสั่งประจำ
ทักมาตอนไหน
มีกระเป๋าด้วยพ่อมีกระเป๋าด้วยพ่ออยากได้ไหม
ตืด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  ไหนไม่เอาหรอกพี่ซู
น่ารัก
เออเดี๋ยวให้พ่อใส่พ่อเขาชอบแต่งตัวเลียนแบบกูอยู่แล้วนี่
ใช่
เออเขาชอบแต่งตัวเลียนแบบเดี๋ยวให้พ่อเดี๋ยวพ่อใส่นะเวลาแม่ใส่อ่ะ
เดี๋ยวพ่อขโมยไปใส่ เดี๋ยวพ่อขโมย
เดี๋ยวแม่ใส่ตัวนี้แม่มีอีกตัวนึงเดี๋ยวให้พ่อใส่ตัวนี้
เอ้ย เออ
น่ารักไหมเธอ น่ารักไหมมันฉันมีร้านประจำ
ทิ้งจ้ะ
ฉันมีร้านประจำชื่อร้านว่าคอฟฝรั่ง ชื่อร้านว่าคอฟฝรั่ง
ทิ้งจ้ะวันเกิดหนูไหนของขวัญเจ้าตัวยังไม่อยู่เลยนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว วันเกิดใคร
วันเกิดใครอ่ะ
เจเจนฟี่เหรอ
อืม
หนูเป็นใครลูก
ใครเนี่ย
หนูเป็นใคร
อยู่ๆมาบอกวันเกิด
นะอะไรเนี่ยชื่อชื่ออะไรเนี่ยนานาฟี่นาฟี่หนูเป็นใครหนูมาทวงของขวัญในไลฟ์ไลฟ์ไลฟ์ฉันน่ะ
เออ คนอื่นยัง
เจ๊
เพื่อนพ่อกลับอังกฤษไปแล้วจ้า
ไม่มีเลย กลับไปแล้วยายตัวยายอะหนีไปแล้ว
เออผัวยายหนีไปแล้วจ้า
โอ้ยยัง
หนีไปแล้ว
ผัวยายหนีไปแล้วจ้า
มีแต่ผัวแม่
ผัวใครมีผัวจ้านี่ก็อีกคนนึง
อืม
เออไมเคิลไปแล้วจ้าเธอที่สำคัญคือคอนแทคเลนส์มันนัวมากฉันจะซื้ออีก เดี๋ยวฉันจะหาแหล่งซื้อ <laughs> ฉันเพิ่งรู้ว่าคอนแทคเลนส์ที่ฮ่องกงอะโอเลนอะถูกมาก ถูกกว่าซื้อใน TikTok แต่ว่าซื้อใน TikTok มันก็ได้เลยไงใครจะบินไปฮ่องกงเนอะพี่เมย์เนอะเฮ้ยไอติมหนูยังขาดอีกตั้งยี่สิบสองอันแน่
อืม
แม่ไอติมยี่สิบสองอันสวยใช่ป่ะคอนแทคสวยใช่ป่ะ
อีกเจ็ดนาที อีกแค่เจ็ดนาทีเอง
ใช่ป่ะเมื่อกี้เห็นพี่เขามาดูไลฟ์หนูด้วยใช่ไหมใครอะ
ติดเอฟเฟกต์ตั้งนาน
กำไลแม่แพท สีอะไรนะพ่อ
ทำอะไรครับ
อันนี้
โรสโก
ใช่เหรอไม่ใช่เหลืองเหรอ rose gold แม่ อุ๊ยอุ๊ยมาแล้วว้ายว้าย ไอติมมาแล้ว
มาเยอะเลย
ไอติมขาดอีกแค่สิบสองอันน่ะ
สิบสองอัน เออคุณยายทำตัวมีประโยชน์ส่งมาเลย
เอ้ย คุณแพทสวยมากอุ๊ยนาฟี่นาฟี่หนูเป็นใครลูกหนูใจดีจังเลยหนูส่งไอติมให้พี่แพทด้วยขอบคุณนะลูก เขาเป็นใครอ่ะเขามาบอกว่าวันนี้วันเกิดหนูอ่ะเขาเป็นใครอ่ะ
นั่นน่ะสิ ใช่เขาคือใครเนี่ย
แล้วมาอะไรมันเกิดมาแจ้งในไลฟ์เราทำไมอ่ะ เอองงนะพี่ อุ๊ยอุ๊ยเฮ้ยไอติมขาดอีกอีกอีกแปดอันอีกแปดอันอีกแปดอันอีกแปด account
อีกแปดอันอีกแค่แปดอันคุณยายทำตัวมีประโยชน์ส่งมา
เอ้ยพี่นิดพี่จอยลี่จอยลี่พี่เมย์ นี่พี่พี่ทัก
อืมคุณยายส่งไอติมมา
พี่คุณยายพี่คุณยาย
พี่คุณยายเฮ้ย
ขอบคุณนะเธอเป็นใครนะพี่นิดพี่กิฟต์ขอบคุณครับห้าห้า
เจ๊สาว
ห้าอันห้าอันห้าคนห้าคน
ไปซิ่งที่ไหนมาเนี่ย
พี่เขาอยากให้เราอวยพรหรือเปล่าคะแม่อ๋อได้ได้นะฟี่นะฟี่เขาอยากให้เราอวยพรเอาไม่บอกเลยได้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 ทุกคนช่วยอวยพรเอ่อน้องอ่าน้องนัฟฟี่นัฟฟี่หน่อย แม่ช่วยอวยพรน้องนัฟฟี่นัฟฟี่หน่อย โอ้ขอบคุณมากขาดขาดไอติมอีกสามอันเออนัฟฟี่นัฟฟี่เธอเป็นใครฉันไม่รู้หรอกแต่ฉันอวยพรนะให้เธอมีความสุขในวันเกิดของเธอนะวันนี้วันเกิดเธอใช่ไหมนัฟฟี่นัฟฟี่ให้เธอมีความสุขนะในวันเกิดของเธอสุขภาพแข็งแรงคิดอะไรขอให้คุณนัฟฟี่นัฟฟี่เอ่อสมปรารถนานะพี่ฝ้ายสวัสดีค่ะเผอิญมีคุณนัฟฟี่นัฟฟี่เข้ามาในไลฟ์แล้วบอกวันนี้วันเกิดหนูค่ะก็เลยทุกคนช่วยกันอวยอวยพรนะคะคุณน้องคุณน้องนัฟฟี่นัฟฟี่แม่ขอบคุณมากไอติมครบแล้วเหลือกุหลาบแม่ ขอบคุณทุกทุกคนเลยที่ช่วยกันส่งจนภารกิจของยาแพทย์สำเร็จแม่ตกเย็นไปปาร์ตี้นัฟฟี่ไหม อืมไม่ไม่รู้จักนัฟฟี่นัฟฟี่ค่ะแต่ว่าพอดีเขาให้อวยพรก็เลยอวยพรนะคะ วันเกิดของนัฟฟี่นัฟฟี่ก็ขอให้มีความสุขมากๆนะคุณน้องนัฟฟี่นัฟฟี่
อ๋อเขามาขอไว้ให้อวยพรเหรอ
ใช่เราอวยพรให้เขาได้เพราะว่า
อ๋อ
เมื่อกี้พี่เขาบอกว่าเขาอยากให้เราอวยพรหรือเปล่า
ครับ
ได้ได้ขอให้น้องอืมพี่ก็ไม่รู้จักอะนะแต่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 ดูจากโปรไฟล์แล้วหน้าตาก็
ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัว งั้นงั้นอยู่
งั้นๆแต่ว่าพี่ว่าหนูน่าจะเป็นคนสวยได้แหละ
อืม
ก็ขออวยพรให้กับพี่ฝ้ายขอว่า ขออวยพรให้กับน้องเขาชื่ออะไรนะนัฟฟี่นัฟฟี่ขอให้น้องนัฟฟี่นัฟฟี่นะคะมีความสุขเยอะๆเลยนะคะคิดอะไรสมปรารถนา
นัฟฟี่นัฟฟี่ เป็นคนดี
ขอบคุณสำหรับกุหลาบด้วยนะคะแล้วก็เป็นคนดีขึ้นในทุกๆวันนะพี่ลูกหมาบ้านยายพี่ป๊อปเรื่องจริงไหมคะค่ะพี่ป๊อปพี่โอ๊ตจีขอบคุณสำหรับเป็น เอ็ม วี พี ขอบคุณ
ครับ
พี่หมอฝ้ายนะคะใครอยากเปิดไพ่นะคะแนะนำหมอฝ้ายนะคะเรามีนัดกันพี่ฝ้ายวันไหนวะ
พี่พี่อวยพร
อ๋อเราเลยเราเลยเราเลยนัดกันแล้ว
เลยนัดมาแล้วยี่สิบเก้า
พี่ฝ้ายแล้วทำไมไม่เตือน
ยี่สิบเก้ายี่สิบเก้าพรุ่งนี้ไม่เหรอ
ไม่พี่ฝ้ายทำไมไม่เตือนเรานัดพี่ฝ้ายยี่สิบหก พี่ฝ้ายคือจะไม่ดูดวงให้กันแล้วดิเริ่มเลย
ฝ้ายหายไปเลย
เริ่มเลย
อวยพรให้ยายทีขอให้ยายไปที่ชอบที่ชอบนะ
ขอให้ยายเป็นไปที่ชอบอะไรอ่ะ
ไปสู่สุคติ
ไม่พี่ฝ้ายกลับไปดูดิที่เราคุยกันน่ะ ขอให้พี่ฝ้ายอะไรวะไม่ใช่ขอให้ยายนะคะ
ยี่สิบหก ไม่ใช่พี่ฝ้ายไม่เกี่ยว
มีความสุขไปในภพภูมิที่ดีนะคะขอบคุณมาก
ที่ดียายไปที่ชอบที่ชอบนะสาธุ
ตอนนี้พี่ไม่สบายขอกำลังใจหน่อยขอให้พี่อาหายไวๆนะ
หาหมอครับ
ใช่อวยพรที่จริงใจสุดๆจริง
ใช่ ให้ยายคนเดียวเลยเนี่ย
ให้ยายคนเดียวเลยขอให้ไปในภพภูมิที่ถูกต้อง
ใช่แล้วก็อย่าได้มาเวียนว่ายตายเกิดอีกเลย
ขอให้ยายปลอดภัย ถูกต้องเฮ้ยกุหลาบอะส่งเก้าสิบเก้าดอกอะมันเก่งอะมันเลิศอะ
อืมยายอย่ามาจองร้านจองผ่านกันอีกเลยเฮ้ย
เออ เออ มาดิแน่จริงมีใครอยากส่งให้ปะ
อ๋อ
มีใครอยากส่งให้ปะขอบคุณมากค่ะรักน้องแพทสวัสดีค่ะขอบคุณนะคะพี่โอจิขอบคุณค่ะพี่บอสสวัสดีค่ะวายตะเถนอวยพรยังสองมาตรฐานเลย <laughs> เธอจ๋า
ยังใช้คำว่าตะเถนอยู่
เออเออ พี่อุ้ยพี่ฝ้ายเรานัดกันวันไหนพี่ฝ้ายกลับไปดูแล้วมาแจ้งในไลฟ์ด้วยจ้ะขอขอร้องขอร้องพี่ฝ้ายด้วยขอบคุณสำหรับหัวใจส้มและกุหลาบค่ะโบมาสามร้อยสามสิบ
สามร้อยสามสิบ
แม่ปูขอบคุณมากนะครับสามร้อยสามสิบพี่โอจิพี่โอจิค่อยๆพี่โอจิคือ เอ็ม วี พี ฉันเธออีกคนนึง ก็คือดูสิพี่โอจิเขาบอกว่ามึง มึงเอากะกูหมดตัวเลยปะเนี่ย
<laughs> แต่แต่แปลกใจนะที่ยายยังมีชีวิตอยู่ยายยังหายใจอยู่
แม่แม่ตั้งเก้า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 แม่เก้าเก้าเก้าพี่โอจิขอบคุณครับเฮียไปโรงเรียนวันนี้เรียนวันสุดท้ายแต่ว่า
ปาร์ตี้ปาร์ตี้ต้องโทรถามพี่เน่ง
แพทอะให้เขาไปปาร์ตี้ หนูให้สามชิ้นกลับมาแล้วขายจนถึงแค่วันเสาร์นะจ๊ะวันนี้วันพุธละ
สามร้อยสามสิบมาแล้ว
สามร้อยสามสิบมาแล้วคุณแม่วันนี้เปิดตะกร้าแล้วพี่ใหม่เริ่มเลยเริ่มเลยเริ่มใดเริ่มใจเริ่มเลยแม่นัดยี่สิบหกเดือนนี้เห็นไหมล่ะ
อ่าพี่ฝ้ายลืม
แล้วเราเลยแล้วไม่เตือนไม่อะไรเลยลืมอีกถามว่าเรานัดกันเหรอ
ลืม
โอเคฉันคือคนไม่สำคัญเออก็เข้าใจก็คือไม่ได้แบบอะไรไงมาใหม่พี่เจพี่เจ็บสวัสดีจ้า
ทำไมเมื่อวานเมื่อวานไปเจอพี่เต้พี่เต้เขาก็เหมือนแลกกับพี่กับพี่ฝ้ายไว้ใช่ไหม
แดงครึ่งช้อนชมพูครึ่งช้อนวิตซีเข้าไปเลยซื้อวิตซีก่อน
พี่เต้ก็บอกว่า
วิตซีเหลือ
ฝากบอกคุณฝ้ายหน่อย
วิตซีเหลือสามร้อยสามสิบเห็นปะพี่ฟ้าไม่ตอบใครเลยไม่ได้นะส่งลูกค้าไปให้อ่ะ สามร้อยสามสิบให้หน่อยวิตซีพ่อส่วนอันนี้ก็ได้สามร้อยสามสิบนะอันนี้ได้สามร้อยสามสิบอยู่เลยเหลือสองตะกร้าที่จะได้สามร้อยสามสิบก็คือตะกร้าวิตซีลดหกสิบบาทแม่
มาแล้ว เดี๋ยวรอแป๊บนึงนะเดี๋ยว
<coughs> ปาร์ตี้กับเพื่อนที่โรงเรียนวันนี้ พี่ฝ้ายยังไงอะ ก็คือไม่ดูดวงให้กันละเป็นโควิดอีกแล้วเบื่อมากอุ้ยตอนนี้โควิดระบาดนะเนี่ยเฮียสูงร้อยสามสิบสองเซนแล้วค่ะใช่ป่าวะ
ประมาณนั้นครับร้อยสามสิบร้อยสามสิบสามสอง
<coughs> เดี๋ยวแม่เอาวิตซีตะกร้าสองเดี๋ยวหนูทำให้สามร้อยสามสิบเอาไปกินแม่ สู้โควิดหน่อยแม่ happy happy แม่ต้องต้องแบบดูแลตัวเองนะพี่สุเขาไม่เอาน้ำน้ำกูน้ำผักกูที่ไหน เออ
ลืมไปแล้วมั้งนะ
สวัสดีจ้า
เดินเพลินลืมไปแล้วมั้งนะ
ล่าสุดยายส่งยันให้กูแล้วนะ ยายนะ
เครื่องรางเหรอยาย
ยายส่งยันให้ยายแพทแล้วนะยาย
ยายส่งเครื่องรางให้เลยอะ
ส่งเครื่องรางให้แล้วก็คือยังไงเรามันคนสวยเกินเงี้ยหรอมันเกินหน้าเกินตาก็เลยคือต้องส่งยันมาเงี้ย แม่สามร้อยสามสิบคืออยู่ในตะกร้าแล้วหนูขายถึงวันที่วันที่เสาร์อะวันที่เสาร์คือวันอะไร
วันเสาร์
เพราะว่ามันหมดเพย์เดย์แล้วก็เอาออกแล้วซื้อเรียบร้อยแล้วพี่ฝ้ายเธอก็น่ารักเกินเดี๋ยวลงไลฟ์แล้วเดี๋ยวต้องโทรหาหน่อยพี่ฝ้ายก็คือเราลืมกันนะเนาะสวยมากเลยแม่ขอบคุณมากตะกร้าไหนนะผมร่วงพี่มาตูมตะกร้าผมร่วงยังไม่มารอพ่อทำตะกร้ารอพ่อเคลียร์ตะกร้าก่อน
ยังไม่มาครับ แต่การมีปัญหานิดนึง
พอดีตะกร้านั้นหมดเดี๋ยวเติมออเดอร์แล้วเดี๋ยวรีบบอกเสื้อเซอร์อยู่ในตะกร้าหมดแล้วเสื้อเซอร์เสื้อเซอร์
ได้ เสื้อเซอร์ในตะกร้าให้เรียบร้อย
ตะกร้าหกกินอย่างละครึ่งช้อนไหมแม่ตะกร้าหกตักหนึ่งช้อนเออตักอย่างละครึ่งช้อนตะกร้าหกก็เหลือสองร้อยเก้าสิบป่ะทำไมสามร้อยเก้าสิบอ่ะ
กำลังขึ้นมาครับ
รอแป๊บนึงรอรอราคาคุณพีเขาช้าค่ะ รอแป๊บนึงแต่ตะกร้าอันเนี้ยสามร้อยสามสิบมาแล้วได้แล้วส่วนตะกร้าวิตซีแม่ใครจ่ายสามร้อยเก้าสิบหยุดนะยกเลิกออเดอร์
ยกเลิกเลย
ยกเลิกออเดอร์นะแล้วก็ไอ้นี่เลยนะแม่นะซื้อสามร้อยสามสิบ
ยังไง
เดี๋ยวทำให้เดี๋ยวนี้แต่แม่ต้องรอก่อนเพราะว่าตอนนี้นะคะมันเป็นสามร้อยเก้าสิบคุณพ่อกำลังทำให้
ใช่ แต่ไม่เป็นไร ลูกมันก็โอเคอยู่
แต่ตะกร้านี้คือสามร้อยสามสิบได้สามชิ้นหนึ่งแดงหนึ่งชมพูและหนึ่งกล่องวิตซีเป็นแถมให้
แม่จะดี ลูกขึ้นน้อย
กินด้วยกันภูมิแพ้กินได้ไหมได้โคตรดี โคตรดีเพราะนี่ถ้าใครไม่แพ้นี่คือแพ้ตลอดเวลาแพ้หนักมากใครที่รู้จักแพทคนรอบตัวแพทจะพูดเป็นเสียงเดียวกันว่ากูไม่เคยเห็นใครเข้าโรงพยาบาลบ่อยเท่ามึงเลย
แล้วเลือด เลือดจะหมด หมดลงยัง
ไม่เคยเห็นใครเข้าโรงพยาบาลบ่อยเท่ามึงเลยก็คือยายแพทจ้าพ่อพีทำอะไรช้าไปหมดจริง
ขายเลยไหมล่ะ ขายเลยนะ
เนี่ยเมาอยู่เลยยังไม่ทำตะกร้าตะกร้ามาหรือยังบอกหน่อย
ตะกร้ามาแล้ว
แม่จ๋าตะกร้ามาแล้วสามร้อยสามสิบมาแล้ววิซีเมื่อกี้ใครจะกด
สามร้อยสามสิบมาแล้ว หนึ่งจุดสี่ห้าไปเอา
เมื่อกี้ใครจะกดมาแล้วส่วนอันนี้สองร้อยเก้าสิบ สองกระปุกที่เมื่อกี้แม่ถามตะกร้าหก
ขายเลยนัตตี้